เทศบาลสี่ฉลองรัฐมุ่งพัฒนา
โรงเรียนเทศบาลศรีฉลองรัฐตั้งอยู่เลขที่ สองห้าสองทับสี่ หมู่ สาม ถนนพนังชลประทาน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด สังกัดเทศบาลเมืองหนองคาย จัดการเรียนการสอนระดับก่อนประถมศึกษาชั้นอนุบาล มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา ประวัติความเป็นมา โรงเรียนได้ก่อตั้งเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เดิมชื่อโรงเรียนนิคมศึกษา เป็นของโรงเรียนเอกชน ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คณะเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองคาย ได้มีมติที่ประชุมเห็นชอบ ให้ซื้อที่ดินพร้อมอาคารโรงเรียนนิคมศึกษา พร้อมกับแบ่งนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลสองชำนาญอนุเคราะห์ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า และ หก ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตบริการของโรงเรียนนิคมศึกษา วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โรงเรียนได้ดำเนินการเปิดการเรียนการสอน วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คณะเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองคาย ได้มีมติที่ประชุมเห็นชอบ ให้เพิ่มชื่อตัวเลขตามลำดับการก่อสร้างก่อนและหลัง และเพิ่มชื่อต่อท้ายโรงเรียน ดังนั้นจึงได้ชื่อว่า โรงเรียนเทศบาลศรีฉลองรัฐ ซึ่งตรงกับปีฉลองกรุงเทพมหานครครบ สองร้อย ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคาย นำโดย นายทรงพลโกวิศิริกุล นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นายมนูญศรีสุวรรณโน รองนายกเทศมนตรี และนายทวีรัตนา รองนายกเทศมนตรี มีมติเห็นชอบให้โรงเรียนเทศบาลศรีฉลองรัฐ จัดการเรียนการสอนเป็นระดับชั้นอนุบาลโดยตรง มีสระว่ายน้ำและสนามเด็กเล่นที่ทันสมัย ภายใต้การบริหารงานและการจัดการโดย ผู้อำนวยการสถานศึกษา ท่านสงวนดีแสน วิสัยทัศน์กว้างไกล ใส่ใจลูกศิษย์ใกล้ชิดผู้ปกครอง ด้วยความเป็นกันเองต่างรู้จักกันดีจนเรียกติดปากว่า ท่านผอ.สงวนครับ ท่านผอ.สงวนคะ ฝากลูกฝากหลานด้วยนะคะ เพราะเหตุนี้ครูและอาจารย์ก็มีความเป็นกันเองกับท่านผอ.สงวนด้วย ส่งผลให้การทำงานมีประสิทธิภาพ และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย
วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสี่ฉลองรัฐ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีสุขภาพดี มีวินัย ใฝ่การเรียนรู้ ก้าวทันเทคโนโลยี มีสุนทรียภาพ เห็นคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่น อนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม
นี้มีมาก่อนผู้คน
ดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข
แต่โลกจะทนอยู่ได้นานสักเท่าใดแถบธงแดงขาวน้ำเงินจง
พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพและศักยภาพของบุคลากรในโรงเรียนให้ได้มาตรฐานสูงขึ้น สอง พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง มีระเบียบวินัยใฝ่การเรียนรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม และมีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ สาม พัฒนาและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย สี่ ปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ตลอดจนด้านสาธารณูปโภค ให้เกิดความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่
มีคน
ห้า ส่งเสริมชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมการศึกษา
ถึงเวลาต้องรวมแรงรวมใจตักน้ำไปดับไฟด้วยหัวใจยุติธรรม แถบธงแดงขาวน้ำเงิน
สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พระพุทธรูปจำลอง องค์หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัย อักษรย่อ ทอสี่ ปรัชญาโรงเรียน สุขภาพดี มีวินัยใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม คติพจน์ วันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ สีประจำโรงเรียน น้ำเงินหมายถึง ความมีน้ำใจ ความพยายาม เสียสละทำให้ประสบผลสำเร็จ เหลือง หมายถึง ความสามัคคีในหมู่คณะ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว กล้าคิด กล้าทำ นำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
พระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ขวานไทยใจหนึ่งเดียว
โรงเรียนมีแผนงานโครงการพัฒนาโรงเรียน ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของโรงเรียนและชุมชน จัดกิจกรรมที่นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง และเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ดังนี้ หนึ่ง งานวิชาการได้แก่ โครงการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาคอมพิวเตอร์ สอง งานกิจการนักเรียนได้แก่ โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ สาม งานบุคลากรได้แก่ โครงการประชุมบุคลากร สี่ งานธุรการ การเงินและพัสดุได้แก่ โครงการจัดหาทุนเพื่อการศึกษา ห้า งานอาคารสถานที่ได้แก่ โครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน หก งานความสัมพันธ์กับชุมชนได้แก่ สนับสนุนประเพณีชุมชน เช่น วันออกพรรษา สนับสนุนวัฒนธรรมอันดีงาม เช่น วันไหว้ครู
ด้วยวิสัยทัศน์กว้างไกลของผู้บริหารสถานศึกษา อย่างท่านผู้อำนวยการนายสงวนดีแสน สมควรแล้วที่ได้รับการยกย่องให้โรงเรียนเทศบาลสี่ฉลองรัฐ คือโรงเรียนอนุบาลในฝัน มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูและใจดีทุกคน เด็กๆและก็ไม่สู้ซนเราทุกคนละชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน